สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม เขาเล่นเรือกันค่ะ <laughs> น่าจะเป็นโรงเรียนสอนสอนเล่นเรือค่ะ เพราะวันนี้เมื่อวานเมื่อวานนี้เขาก็เล่น เมื่อวานกับวันนี้ลมแรงค่ะ สวยงามมากเลย เวลาเขาจอดนะคะ แฟนบอกว่าเป็นโรงเรียน เขาเขาสอนค่ะ สอน เล่นเรือใบอะค่ะ สวยมากเลย ดูใกล้ๆซูมเข้าหน่อย <laughs> หนูใช้มือถือ iPhone นะคะ ซูมได้แค่นี้แหละ <laughs> มือถือ iPhone สวยมากค่ะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานเขาก็มาเล่น อืม บางทีเขาก็บางทีเขาก็ อ่าทำเป็นรูป รูปทรงต่างๆอะค่ะรูป อ่าเขาเรียกอะไรอะ เวลาเขาเลี้ยว เวลาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไปพร้อมกัน สวยงามมากเลย <laughs> มาอยู่มาพักที่นี่ทุกปีนะ แต่ไม่ไม่เคยเจอค่ะ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเขา เล่นเรือแบบนี้เลย ที่นี่นะคะ ที่เบรียซัม แคมปิ้ง First Camping เบรียซัม Sundsvall นะคะ นะคะ ถ้า ถ้าเขาเข้ามาใกล้ๆหน่อยน่าจะเห็นชัด <laughs> เขาจะมีครูสอนนะคะ สอนเล่น เยอะมากนักเรียนเยอะมากเลย <laughs> เห็นไหม เขาก็จะมีเรือเล็กๆ ไว้คอยช่วยเหลือนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเรือพยาบาลด้วย แล้วก็จะมีทางนี้ ตรงนู้นก็มีเรือค่ะ <laughs> เรือนำหน้าไปก่อน นี่ก็ลูกๆก็ตามมาอะไรประมาณนี้ <laughs> ลูกๆตามมา <laughs> สวยงามมากค่ะ ค่ะ คลิปสวยๆ บรรยากาศดีๆค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ